ครับ นี่เราก็มาเย็บสอบถ่านครับผม ที่เย็บก็ สามสี่นะครับ แต่ของผมจะเอาสามสาม สามสี่สามสามคือหยังนะครับ สามสามก็คือเฮาสิเย็บเป็น สามทางนะครับไว้ไปไว้มามันได้สาม แล้วก็สลับกันอีกสามครับ ครับ วิธีการเย็บนะครับ อยากให้มันแน่นเราก็ดึงเขาแน่นๆครับ นะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเจ้าของกันนะครับ เก็บถ่าน เย็บถ่าน นี่ครับนี่ก็เป็นแถวที่สองแล้ว จะเป็นแถวที่สามครับ บัดที่นี้เราก็สิไว้ทางนะครับ ครับ ไว้ทางกลับไปกลับมาครับ เดี๋ยวนี้ก็แถวที่ ห้าแล้ว นี่แหละครับธุรกิจมืดครับผม อันนี้เราก็สิเย็บไปส่งลูกค้านะครับ มันก็ต้องพิถีพิถันจักหน่อยครับผม ครับ ตอนนี้ก็แล้วแล้วครับผม มันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ปึ๊บ ก็สิตึงดีนะครับ ป้องกันถ่านเหี่ยกับถ่านหลุด นะครับ เอาไปทดลองใส่เบิ่งครับผม